เอาละนี่เป็นเวลาประมาณตีหนึ่งแล้วก็ หนู ไอ้หนูเวนี่อีกแล้ว ไม่ได้นอนกันเพราะมัน มันอยู่หลังตรงนี้ เมื่อกี้มันวิ่งไปผ่าน ผ่านตู้เสื้อผ้า วิ่งผ่านตีนมาเลย ก่อนหน้านี้เราก็ได้จับมันแล้วแต่ก็หลุดมือไปได้ ครั้งนี้จะไม่หลุดมือแน่ เมื่อกี้เห็นหางมันอยู่ มันอยู่ใต้นี้แน่นอนมันอยู่ซอกนี้ อย่าไม่ต้องสงสัย แล้วว่ามันไป อยู่อยู่ฝั่งนั้นไม่ได้นะ จับมันด้วยมือซ้ายถึงโดนกัดก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ถ้าจับได้ก็พอแล้ว นี่ หางมัน ในกล้องอาจไม่เห็นแต่ว่า นี่ สายตาเห็น ไอ้หนูเวน ตีหนึ่งแล้วนะ ไม่หลับไม่นอน อาจจะ ใช้มือเลาะไปตามนี้นะแต่เสียงโดนกัดสูงมากเลย แล้วถ้าไปที่อื่นมันอาจจะไม่อยู่แล้วก็ได้เออไม่ได้นอนทั้งคืนนะ เขาบอกว่าลูกผู้ชายต้องกล้าเสี่ยง กับหนูอะเหรอ ใช่กับหนูนี่แหละ แล้วเขาใกล้หางมันไปเรื่อยๆแล้ว มันอยู่ใกล้ๆเอง มันอยู่ มันน่าจะอยู่ตรงนี้ ไม่ไม่ใช่น่าจะมันอยู่ตรงนั้นแน่ๆโอ้ยกลัว เอ้ย มันอยู่ข้างหน้ามันเลย โอ้ เกือบเกือบถึงหางมันแล้ว นิดเดียว ใช่มันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้แน่ๆมันซ่อนอยู่เห็นไหมละเห็นตัวไหมล่ะ แต่ว่าเรากดที่นอนเรา เว้ยนึกกลัว เมื่อกี้จับได้อยู่เลย แล้วก็นั่นด้วย เชี่ยน่ากลัวเกมผีอีก เห็นหางมันไหม น่าเห็นแบบ มันกำลัง เคลื่อนที่ แต่เห็นแบบๆอาจจะเห็นหางมันนะ ต้องใช้สองมืออะ ต้องใช้สองมืออัดวิดีโอไม่ได้อะ กลัวกลัวมันกัดอะ ช่างมันเจ็บเอานิ้วก้อย มันอยู่ใต้ที่นอนเลยอ่ะ ก็ต้องใช้สองมือ จะเป็นไง ก็ติดตามชมแล้วกันนะ ตอนนี้เขาขอขอพักไปก่อน